ก้มลงกราบคุณแม่กับคุณพ่อทันทีที่ได้เจอหน้า แถมได้อ้อมกอดให้หายคิดถึง เพราะนี่เป็นสิ่งที่นักแสดงหนุ่มเควิน โดนาท์รอคอยมากว่า 6 ปีค่ะ หลังถูกจับกุมในคดีจำหน่ายยาเสพติดและต้องโทษคุมขังมาตั้งแต่ปี 2558 จนในที่สุดก็ได้รับการพักโทษ แต่มีเงื่อนไขคือยังต้องใส่กำไล EM ต่ออีก 3 ปี 6 เดือน และต้องไปรายงานตัวกับกรมคุมประพฤติทุกเดือนค่ะ ซึ่งหนุ่มเควินในวัย 31 ปีบอกว่าบทเรียนจากความผิดพลาดในช่วงวัยรุ่นสอนอะไรกับตัวเองเยอะเลยค่ะ
ผมก็รู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะเป็นวันที่ผมรอคอยตลอด 6 ปี 7 เดือน 3 วันนะครับ
โอ้
ถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นอิสรภาพอย่างเต็ม 100% นะครับ แต่อย่างน้อยผมสามารถกลับไปอยู่กับครอบครัว
อืม
ทำหน้าที่ของลูกที่ดีนะครับ 6 ปีที่ผ่านมาทำให้ผมเรียนรู้เยอะ คุณค่าของชีวิต คนที่เรารัก ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับ ให้ทุกคนที่ คิดจะทำผิดนะครับ ว่า อย่าไปทำนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเสียอนาคต
คือตื่นเต้นน่ะคือนับวันนับวินาทีแบบ อยากได้กอดลูกเร็วๆก็ไม่ได้เห็น4 เดือนกว่าแล้วบทเรียนเหรอไม่ใช่เฉพาะเควินน่ะ <chuckles> ครอบครัวเลยค่ะลูกหลานก็จะบอกให้รับทราบว่าอย่าได้เลียนแบบนะคือมันก็ คึกคะนองเนาะวัยรุ่นน่ะ ก็ตามเพื่อนมั่งหรือว่าเตร่แล้วก็ปาร์ตี้แบบ ก็ตามเรื่องราวแต่นี่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะผิดพลาดขนาดนี้ พอโดนเอาจริงๆเขาก็สำนึกคิดได้ว่าโอ้มันไม่ใช่เล่นๆแล้วอะ
ที่จริงแล้วเรื่องขอพักโทษทางครอบครัวได้ดำเนินการมากว่าครึ่งปีแล้วค่ะ แต่เพราะมาเจอสถานการณ์โควิด-19 ก็เลยทำให้เรื่องถูกเลื่อนออกไป และที่สำคัญคือตัวหนุ่มเควินเองก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 เมื่อเดือนพฤษภาคมด้วย แม้จะไม่แสดงอาการแต่ก็ต้องกักตัวต่อมากกว่า 3 สัปดาห์ เพื่อรอการยืนยันว่าไม่พบเชื้อแล้ว
ต้องเข้าใจว่าข้างใน เป็นชุมชนที่คนหมู่มากนะครับ ก็ถ้ามีโรคติดต่อเข้าไป
แออัดด้วย
ค่อนข้างที่จะยากที่จะควบคุมโรคที่นู่นก็จะมีการตรวจไข้ทุกวันเช้าเย็นเวลาลงจากขังนะครับ แล้วก็ จะมีการสวอป ทุกสัปดาห์ ก็ทั้งหมดมันมีตอนสวอป3ครั้ง
อืม
รอบแรกผมไม่ได้เป็น รอบที่2ไม่เป็น แล้วก็มาเป็นรอบที่3
เออ
ก็ยากที่ไม่มีใครติดครับ แต่ว่าถ้าหมอให้กินยา
อยู่ใกล้ชิดด้วย
แล้วก็ยาตามอาการนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุกับผู้ป่วยก็ให้กินฟาราดิเฟียครับ
หลังจากนี้หนุ่มเควินก็จะเดินทางกลับบ้านที่พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ และเตรียมสานต่อแผนชีวิตที่วางไว้ คือการต่อยอดทักษะการเป็นบาริสต้าที่ได้เรียนรู้มาจากในเรือนจำ ซึ่งก็อาจจะเปิดเป็นธุรกิจร้านกาแฟขึ้นมา และอาจจะมีการทำคอนเทนต์ใน YouTube ร่วมกับโกบอยและนิกกี้ณฉัตรค่ะ